โอเค ก็ จะเป็นหัวข้อเรื่อง เอ่อ ไอ้ Standard Deviation เนาะ Standard Deviation อันนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิปใหม่เนาะ คลิปเก่ามันเสียเนาะ ผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่ หัวข้อคือ Standard Deviation เป้า สอง ถึง สองจุดห้า ไฉนบางครั้งราคาไปไม่ถึงเนาะอืม แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะมีวิธีวัด Standard Deviation แบบผมอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันอาจจะไม่ใช่ แบบ เอ่อ อาจารย์ออนไลน์ที่เขาสอน ขนาดนั้น เพราะมันเป็นคนละ logic แต่ว่ามันเป็นทรงคล้าย ๆ กันเนาะ อืม ซึ่งในบางครั้งอะ เห็นไหม ถ้าตรงนี้ ถ้าเราเอาตรงเนี้ยเราไม่ได้ย่อไปใน เอช โฟร์ อะเราจะต้องตีอย่างงี้ใช่ไหม ตีอย่างงี้ขึ้นไป อ่า เป้า Standard Deviation เหมือนผมจะตีผิดหรือเปล่า อ่า ตีอย่างงี้ เห็นไหม เป้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่นู่นเลย เป้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นู่น วิธีวัดก็คือมันต้องเกิดชิดใช่ไหม อย่างนี้ อย่างนี้ เกิดชิด เราจะวัดตรงนี้ป่ะ อืม เป้าคือมันไปตรงนู้น เนาะ อืม ผมติดวัดแบบไอ้นี่นะเออนะเป้ามันก็อยู่นู่น เนาะ ถ้าวัดตรงนี้ก็อาจจะถึง เนาะ เกิดชิดตรงนี้ สักครู่นะครับ เห็นไหม มันก็จะมาแบบ นิดๆอะ ยังไม่ถึง สองจุดห้า เห็นเปล่า ซึ่งแบบถ้าเราไป ที พี สองจุดห้า มันก็ไม่โดนอะ มันก็ลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้ง สภาพตลาดมันจะเป็น มันจะเป็นอะไร เราจะสังเกตเห็นอะไรไหม เห็น sideway ใช่เปล่าเออ มันจะมีสภาพตลาดที่เป็น sideway เนี่ย ซึ่งถ้าแบบสมมุติเนี่ยมารอ เกิดชิดแล้ว อ้าวก็ตี ตีไปเลย ทำไมไม่ขึ้น เอาทำไมเป็นงั้น อะ ถ้าตรงเนี้ยมันถึง เพราะว่ามัน มันเกินไอ้นี่ไปแล้ว What ทำไมเนี่ย เน็ตหลุดปะเนี่ย เน็ตก็ไม่หลุดนะ อ้าว สักครู่นะ เรารีใหม่ หรือว่าเน็ตหลุดนั่นเนี่ย เน็ตหลุดนะครับ สักครู่นะ อืม สายแลนผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม โอเค ซึ่งนะบางครั้งอะมันไม่ไปไม่ถึง เพราะว่ามันเจอสภาพตลาดหนึ่งคือสภาพตลาด sideway สอง ถ้าไม่ใช่สภาพตลาดที่เป็นเทรนณขณะนี้ ที่เป็นแบบเนี้ย เราแทบจะไม่โดนอะ อืม หนึ่ง Standard Deviation ใช้ได้กับ อะไร ใช้ได้กับสภาพตลาดที่มันเป็นเทรนที่แบบแข็งแรงนะ เออ อืม เนี่ย กว่าเราจะได้แบบ หาจุดที่มันชิดไปได้เนี่ย เราก็จะแบบ อ่า ผมจะนะวัดแบบสองแบบให้ดูเลย แบบแรกคือแบบนี้ แบบสองคือวัดที่หัวที่มัน CHoCH เห็นไหม อืม เนี่ย เป้ามันก็ยังไม่ถึงอะ เนี่ย อาจจะมีเหลื่อมๆมาที่สอง สองจุดห้า อืม ซึ่งแบบมันไม่ได้แบบไปเกิน สองจุดห้า เลยเห็นไหม เออ ซึ่งแบบ บางครั้งเราก็อาจจะโดนได้ อืม เพราะว่าสภาพตลาดบางครั้ง ถ้าเราไปเจอสภาพตลาดที่เป็น sideway แบบสามขาเงี้ย เออ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นการชิดเล็กๆตรงเนี้ย ใช่ไหม เออ ตรงเนี้ย เห็นเปล่า สภาพตลาดอย่างนี้ อืม เป้ามันอยู่นี่ เห็นเปล่า มันไปไม่ถึง เราจะถึงถ้าเป็น Strong B เออแต่ถ้ามันเป็นไม่ได้เป็น Strong B อะ มันเป็นในคอลเลกชันที่เป็นอะไร เป็นซิกแซกแค่เนี้ยไม่ถึงเนาะ เออ สภาพตลาด sideway จะมันจะค่อนข้างยาก อืม เพราะรูปแบบ Standard Trend ที่วัดง่าย และมีโอกาสโดนสูง เราจะวัดอย่างนี้ หนึ่ง สมมุติเรามีรับของตรงนี้ไปใช่ไหม อย่างนี้ วัดขึ้นไป แล้วถ้ามันดันลง แล้วถ้ามัน CHoCH ไปตรงเนี้ย โอเค เราจะได้เห็นชุดที่เป็นพักตัว เพราะงั้น เราก็วัดตรงนี้ไปเลย นี่วัดตรงนี้ไปเลย อาจจะใช้แบบธรรมดาก็ได้ หรือถ้าแบบใช้ Standard Deviation ก็วัดตีหัวมันนี่ อืม เห็นไหม เห็นเปล่า โอกาสโดน สองจุดห้า เยอะกว่าหรือเปล่า อืม เห็นไหม โดนด้วยเนี่ย สองจุดห้า อืม อ่า ดูลองดู sideway นี้ อาจจะไม่ถึง เป็นชุดนี้นะ ก็คือพักตัว นี้ อ่า นี่ ก็ยังมีถึงนะ เออ ยังมีถึง เห็นเปล่า อันนี้คือวิธีการวัดรูปแบบ Original Trend อืม โดยการที่ ความเชื่อว่า ไอ้ชุดที่ของของผมนะ เออ ไอ้ชุดที่เป็นขาที่เป็น direction ที่เป็นชุดส่งตามเทรนนั้น มันจะมีขนาดที่มันจะใหญ่กว่าชุดที่มันเป็น non non direction เนาะหรือชุดพักตัว เพราะงั้นเราก็ตัดปัญหาตีอย่างนี้ไปเอาอย่างนี้ไปเลย วัดที่ชุด non direction อ่า วัดที่ชุด direction เนาะเอ้ยไม่ใช่ non direction เห็นปะโอกาสโดนเนี่ย ค่อนข้างสูงเลย เห็นไหม ถ้าเรารับที่ตรง ห้าสิบ หรือ Fib Zone เนี่ย อ่ะ รับเนี่ย stop loss ก็ก่อนนะ รับตรงนี้ stop loss เอาเอาตรงนี้ตรง low ที พี สอง ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าเราไม่ได้ตรงนี้ เราเห็นโซนอะไร มีโซน Fib ตรงนี้ เข้า Fib ตรงนี้ มี Fib ตรงนี้นะ เออ ก็เราก็สามารถเลื่อนบีบ stop loss ขึ้นไปได้ เอาแค่ประมาณนี้ เห็นไหม อาร์ อาร์ เราไปเท่าไหร่แล้วไป สองจุดห้า ถูกป่ะ อ่ะ เรามารับตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีโซน หรืออาจจะเป็นโซนนี้ที่รับได้ เห็นไหมหรือเปล่าแต่ว่าตกรถอะก็ไม่ถึง อืม เพราะงั้นตรงนี้เราจะอาจจะไม่ได้ลด แต่ถ้าเราใช้หำบล็อกรับไป ลองดูนะหำบล็อกรับเห็นรูปอีกแล้วปะเนี่ย อืมเอาหำบล็อกรับ ผมว่าหลุดอีกแล้วหรือเปล่า อืม เป็นอะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆมันเป็นอย่างนี้ เออ งงเหมือนกัน เดี๋ยวลองดู เก้านาทีตอนนี้ ได้หรือเปล่า เลื่อนออกมา อืม ก็ยังไม่ได้ อะ ได้แล้ว นี่นะ ลองรับดู ชึบ ก็ไม่รับนะ อันนี้อาการรีบไป อ๋อ ชุดนี้รีบไป ดันไป ก็เราก็ได้เล่นน่ะหนึ่งเทรด ได้ตั้งเกือบสาม อาร์ เห็นปะ ตรงชุดเนี้ย ชุดนี้รับ แต่ว่าจะสังเกตว่าชุดเนี้ยถ้าเราเห็นแล้วเราจะไม่เล่น เพราะว่ามันเริ่มแบบเป็นทรง sideway ถ้าเราปิดตรงฝั่งนี้ไป ฝั่งตรงนี้ออก เราจะเห็นเป็นเริ่มเป็น sideway เราก็อาจจะพักก่อน แล้วรอ เกิดการ shift ตรงนี้ ก็นี่ไง มีตรงนี้ วัด เห็นปะเกินแล้วด้วย เห็นไหม โซนนี้เนี่ยก็โดนแล้ว ถ้าเราเล่นใน low time frame ไปเพราะงั้นโอกาสที่เราวัดในชุดที่เป็น direction หรือชุดที่มันสวนเป็นเป็นชุดพักตัว โอกาสที่มันมีโอกาสที่จะไปขยายเกิน สองถึงสองจุดห้า อืม เพราะงั้นวิธีวัดลองเอาไปใช้ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้พักตัวใช่ไหมเนี่ย ถึงไหม เกือบถึงนะ เกือบถึง สองจุดหก นะ เออ มาถึงประมาณ สองจุดสอง นะ ก็คือเวลาเราจะเข้า take เนี่ย เราก็ตีกรอบไว้เลย ว่าตรงเนี้ยอาจจะมีนัยยะในการกลับตัว เราเข้าไป ผมเข้าตรงนี้นะ เออ เข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ ที พี เนี่ย เห็นไหมมันเกือบสาม R เราอาจจะ fix ไปที่ สองจุดห้า ก็ได้ เนี่ย ได้เกือบสาม R ด้วยซ้ำก็แล้วแต่ หรือเราอาจจะ fix ไปเลย สองจุดห้า เนี่ย เห็นไหม โอกาสที่มันจะฮิตมันเยอะ โอกาสที่จะถึงมันเยอะกว่าเนาะเออ เพราะงั้น วัดชุดที่เป็น อย่าวัดชุดส่ง อาจจะวัดก็ได้ เออ ถ้าเราจะวัดชุดส่งก็วัดได้ เออ แต่โอกาสอะ มันก็ไม่แน่นอนไง มันอาจจะแค่สองเท่าแล้วก็ไป หรืออาจจะไม่ถึงสองเท่า อาจจะเท่าเดียวแล้วก็ลงก็ได้ แต่ถ้าเราวัดอย่างนี้ อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีวัดนะ วัดแบบนี้ใช่ไหม อ่า ลองดู เห็นไหม ชุดเนี่ยที่เป็น non เนี่ย เห็นไหมว่ามันถึง สองจุดสอง ถึง สองจุดห้า ไปแล้ว แต่ว่า ชุดที่เป็นชุดส่งขึ้นไปเห็นเปล่า ที่เป็น direction เดียวกันมันยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำเออ เห็นเปล่ากว่าจะถึงนี่อยู่นู่นเลย อืม เพราะงั้น ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู เออ อันนี้เป็นวิธีที่ผมที่ชอบใช้นะ เออ ชอบใช้เอาไว้เก็บเป้าที่จะเทรดสั้น ๆ อืม ชุดแบบนี้มันง่ายกว่า แล้วก็โอกาสที่ผมไปเก็บสถิติมา มันสูงกว่าเนาะ เออ เพราะงั้นก็ลองเอาไปปรับใช้ดู เนาะสำหรับ Standard Deviation ก็ประมาณนี้ เออ ในบางครั้ง ชุดขึ้นส่งมันไม่ได้เป็นชุดขึ้นขึ้นส่งที่มันเป็นรุนแรงเสมอไปเนาะ เออ เป็นสองเท่า สองจุดห้า เท่าเสมอ เพราะงั้นโอกาสที่มันจะไปโดนมันก็ ก็ต้องไปเก็บกัน เออ บางคนอาจจะใช้ช่ำมีวิธีอะไรก็ ก็ลองดูครับ เออ แต่เนี้ยเป็นวิธีผมเนาะ เออ ที่วิธีกรอง วิธีกรองเนาะ เออสำหรับผม แต่ถามว่ามันมันก็จะเสี่ยงหน่อยเพราะว่า stop loss เราไม่ได้มาไว้นี่ เรารับที่นี่ หาโซนที่มีนัยยะที่มันจะพอรับแถวนี้ก่อน แล้วก็เอามาวางไว้เนาะเออ จะ fix สองจุดห้าก็ได้ สองจุดห้า นี่ก็ถึงอะเออ อาจจะเลยเลยไปนิดนึง แต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วมันติดๆเราก็อาจจะพิจารณาปิด แต่แค่มาแตะๆอะถ้ามามาแตะๆอะอาจจะปิดก็ได้ หรืออาจจะกันกันทุนแล้วก็ลุ้นฟรีไป อืม เนาะก็อันนี้เป็นวิธีที่ลองไปใช้ดู ในบางครั้งสภาพตลาดมันไม่ได้แบบ ที่จะเอื้ออำนวยให้มันเป็นสองเท่าสองจุดห้าเท่าเสมอเนาะเออ เนี่ย ถ้าเจอ sideway อะ Standard Deviation ใช้แทบไม่ได้เนาะอะ อันนั้นก็ลองไปดู แต่ถ้าเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอันนี้นะผมแถมให้เนาะเป็นเรื่องของ เป็น mindset แล้วกัน เออ เปิด Epic Pen ก่อนอืม ว่า เออ นี่ ในบางครั้งอะ ผมเลิก all in เนาะเรื่องหัวเรื่องของการ all in เหมือนที่ผมเคยบอกว่าการ all in มันไม่ได้อยู่ใน เอ่อคติการเป็นนักเทรดของผมเนาะเออ การเป็นนักเทรดของผมมันไม่มี เรื่องของการ all in แล้วก็จะอยู่ได้ตลอดเนาะอืมจุดเปลี่ยนของผมคือ ผม all in บ่อย แล้วก็แพ้ แพ้แล้วก็ต้องเติมเติมเติม เออ แบบนั้นน่ะ ถึงจะเป็นการ เอ็ม เอ็ม มา แต่ผมก็อยากจะถามนะว่า มันจะไปต่างจากการพนันตรงไหน ในเมื่อหน้าตักคุณหมด คุณมีสิ่งทำสำเอาทุนสำรองมาใช้อีก มาใช้หมดก็มาใช้ใหม่ เออ มันก็ไม่ต่างจากการพนัน ขนาดแบบมากด้วยซ้ำ จากแทนที่เดิมทีการปั้นพอร์ต อืมในตลาดที่มันเสี่ยงสูง มันก็เกือบจะพนันเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งมันเล่นกับอนาคต เออ เราก็มองเป็นพนันก็ได้ แต่เราแพ้ โอกาสที่เราจะยังอยู่ในเงินจำนวนนั้นที่เราเอามา มันก็มีเยอะกว่า ถ้าเรา เอ็ม เอ็ม เราคำนวณ risk per trade ว่าจะยัง ถ้าแพ้รอบนี้เราจะยัง จะยังมีโอกาสที่จะอยู่ในตลาดอีกกี่รอบ อืม เรื่องนี้สำคัญ เนาะ เออ all in เนาะ เออ นี่คือไอ้นี่มันนะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> มันอาจจะเป็นอย่างนี้อืม สภาพการคงที่มันมันเห็นไหม อืม หนึ่งอย่าลืมว่าเราจะต้องแข่งกับจิตใจเราครับ อย่ารีบ ถ้าอยากจะทำวันหนึ่งทำกำไรวันหนึ่งทีเป็นแบบเป็นพันเหรียญเป็นหมื่นเหรียญ เพราะฉะนั้นอย่าไปรีบทำมันอย่างนั้นเนาะสารสารระบบผมไม่มีเนาะถ้าจะเป็นนักเทรดที่ดี ไม่มีคำว่า all in มีแต่การปั้นพอร์ต โดยการใช้การ เอ็ม เอ็ม การคุม risk management risk per trade เข้ามา สภาพของการปั้นพอร์ตมันจะต้องขึ้นเป็นอย่างนี้มันอาจจะมีลงมาบ้าง แต่มันก็ยังขึ้นไปอย่างนี้ อืม อาจจะลงมาอย่างลึกบ้าง แต่ว่ายังขึ้นไป เหมือน downtrend เนาะเหมือน Dow Theory ที่เป็นรูปแบบของ Up Trend ไป ไม่ใช่แบบ All in ที่โอกาสสวิงมันมาอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้น สวิงอย่างเงี้ย ขึ้น สวิงขึ้น อย่างเงี้ย เออ หรือแบบบางทีอย่างนี้เลยนะ ขึ้น แล้วก็ลง ลงเหวไปเลยเออแล้วกลับขึ้นมาใหม่ อาจจะพักตัวอย่างนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงเหวอย่างเงี้ย มันก็ได้นะเออถ้าเราคุมอารมณ์ไม่ดี ซึ่งแน่นอน มันไม่ใช่ทุกวันที่เราจะคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเนาะ เพราะงั้น เทรดแบบนี้ เทรดแบบนี้เชื่อผมสิว่ามันดีกว่าเยอะเนาะเพราะผมผ่านมาแล้ว <laughs> เออ ผมไม่ได้พอร์ตแตกมานานมากเนาะเออ ตั้งแต่เทรดปั้นพอร์ตผมแทบไม่ แทบไม่พอร์ตแตกเลยด้วยซ้ำอืม ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ที่อยากจะฝากที่อยากจะสอนไว้เนาะเออ เพราะงั้นก็ลองคิดดูว่าเราจะอยากเป็นนักเทรดที่ดี หรือเราอยากจะเป็นนักเล่นเนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังเนาะอ้าวจบแล้ว